กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ที จี เกมเมมเกมเกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หยุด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 เกมแคสเตอร์กันอีกครั้งนะครับนิวเกม Slender Man เกม Slender Man ครับ อ่า เราจะมาเล่นในช่วงวัน Halloween กันนะครับ อ่า เริ่มเล่นเลย ถ้าเสียงเกมดังต้องขออภัยนะครับ อ่าเบากันหน่อยแหละ กด สตาร์ทเกม มา เราเป็นผู้พิชิตเกม Slender Man หลังจากห่างหายกันเป็นนานนะครับ มา ตอนนี้ก็เป็นเวลา หลายทุ่มกว่าๆนะครับ <laughs> ไม่ได้หลายทุ่มอะตอนเช้าเลยครับ เก็บกระดาษแปดใบ เก็บกระดาษแปดใบ ปิดไฟ เฮ้ยมันวิ่งไม่ได้วะโอ้ชิบหาย เดินไปก็ได้ครับ อืม เดินตามทางไป มาไฟครับไฟเดิน เราต้องทำให้จิตใจร่าเริงนะครับอ่า จิตใจวันนี้ จงร่าเริงร่าเริง อืม วันฮาโลวีนนี่มันปล่อยผีครับผม อ่าผมเลยมาเล่นเกมนี้ มันตลอดโม่นะ หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง เฮ้ยเจอรถ มีบ้านด้วย ไปครับผม อืม ขอกระดาษสักแผ่น อันนี้ Help me ได้หนึ่งแผ่นแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงดนตรีมา เอาแล้วไงกู เอาแล้วไง เอาแล้วไง ปิดไฟครับผม เอาแล้วไง มีไม้ด้านข้างไม่มี เฮ้ย อะไรวะ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย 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 กูกลัวแล้วเนี่ย วิ่งไม่ได้ด้วย ประเด็น เฮ้ยแผ่น ไปครับผม Don't look or it แปลว่าอะไรเก็บไป เฮ้ยหมอบพื้นหมอบพื้น หมอบพื้นหมอบพื้น เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่า ขอร้องเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามันข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เลี้ยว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  เลี้ยวครับผมเลี้ยว ไม้อยู่ไหนฮะเฮ้ยข้างหลังติดไม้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  จะตุ๋ยตูดเหรอฮะ หลังอุ้ยหามาทางเดิม อ้อมอ้อม อ้อม อ้อมอ้อม ไป โอ้ยขนลุก เออ คลิปนี้อาจไม่ถึงสิบนาทีหรือเกินอ่ะ อืม เออ ลองดู ไม่มีใคร ไป เสียงซาวนี่ก็ อะไรวะเนี่ย ได้สองแผ่นเอง เราเดินตรงไหมครับมีแมปไหมไม่มี มีหมอกควันด้วยนะ อืม อือฮะ เฮ้ย ทำไมเจออะไร เห็นดาวนะครับท่านผู้ชม เราจะมาดูดาวครับเอ้ยไม่ใช่ จะมาหากระดาษ เฮ้ยทาง ต้นไม้ใหญ่ ทางตันวะ เฮ้ยไม่ใช่ อาจจะมีครับผม หารอบๆ นี่ไง แครันบอกว่าวิ่งเหรอเราจะไม่วิ่งนะผม เขาวิ่งไม่ได้ ไป อืมเอ้ย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเย็น อืม ใจเย็นเย็น เฮ้ยพี่หน้าขาวตูดแดงเฮ้ย พี่หน้าขาวชุดสูงอ่ะ อืมพี่หน้าขาวใจเย็นเลยนะพี่หน้าขาว โอ้ยขนลุก อ่า เปิดไฟครับผมเปิดไฟ ทำเพื่อทำเพื่อ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอทางตันเปล่าวะ อืม เฮ้ยเฮ้ยหันหลังหันหลัง อันนี้ ไม่แม่ ตอนนี้ Slender Man จะหาเราอยู่ครับ ที่หน้าขาว ไป โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมีซูมเหรอ โอ้เยี่ยม ไป เฮ้ย ประเด็นวิ่งไม่ได้เฉย ไม่ใช่ เฮ้ยหลงทางเนี่ย เอาแล้วไงมึงทางตัน ชิดซ้ายเอาชิดซ้ายเอ้ยชิดขวาชิดขวา ไป มีคนเขากล่าวไว้ว่าถ้าเจอ พี่หน้าขาวนี่เขาต้องหมอบหน้าลงนะผม อืม อืมพี่หน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกูเจอแล้วหวัดดีเฮ้ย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 ใจเย็นเย็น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  ใจเย็นเย็น เฮ้ยลูกเพ่ พี่หน้ น้าขาว โอ้ย ใจเย็นๆ อืม ไป มาจะบวกวะล่ะ ไม่หน้าขาวนะจะบวกวะล่ะ ไป ไป อืม ถ้าใครดูก็ขอให้ดูเต็มจอนะครับ <laughs> อะไรวะ ทางตัน โอ้ยมันมืดจังวะเนี่ย อืม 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 หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง โอ้ติดติดติด อืม ทางตันแล้ว ไป ไป ไปปิดไฟแล้วก็เดิน เปิดไฟใหม่ทำเพื่ออะไร อืมพี่หน้าขาว มึงจะบวกเหรอ ฮะ ฮะ บวกกับมึงแค่วันนี้แหละ อืม เออเลี้ยว เฮ้ยพี่หน้าขาวมันอยู่ไหนวะเหงาจัง นี่หลงทางเฮ้ยรถ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ต้องมีกระดาษ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย มีดิ เฮ้ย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  สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ ถ้าชอบยิ่งขึ้นก็กด ซับสไครบ์ ครับ สวัสดี สวัสดีครับ